ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ 100%
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
วันที่ 23 สิงหาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีที่ผ่านมา นายวุฒิชัย ม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เผยว่า สวนสัตว์เชียงใหม่จัดทำแผนการจัดการสัตว์หลุดประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์ประจำสวนสัตว์เชียงใหม่ ได้จำลองสถานการณ์ฉุกเฉิน กรณีนกกระจอกเทศหลุดออกจากส่วนจัดแสดงสัตว์แอฟริกา โดยใช้เจ้าหน้าที่แต่งตัวเป็นนกกระจอกเทศหลุดออกมาจากส่วนจัดแสดง หลังจากนั้นได้มีการรายงานตามสายบังคับบัญชา ทางทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่ได้ทำการควบคุมพื้นที่ เพื่อให้นกกระจอกเทศกลับเข้าไปยังส่วนจัดแสดงดังเดิม การทำแผนซักซ้อมในครั้งนี้ เป็นการเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการด้านต่างๆ หากมีสถานการณ์จริง รวมทั้งมาตรการในการควบคุมสถานการณ์กรณีฉุกเฉินที่มีสัตว์หลุด และแนวทางปฏิบัติในเหตุการณ์ฉุกเฉิน อีกทั้งเป็นทดสอบกระบวนการด้านการประสานงานไปยังฝ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องให้รวดเร็วและถูกต้องตามสายงานบังคับบัญชาอีกด้วย จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน
ไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนกยิ่งใหญ่